โรนัลโด โอ้พี่โด สามสอง สวัสดีนะครับคุณผู้ชมผมกอฟฟี่กายนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ใน Reaction Match อีกแล้วนะครับใครเพิ่งเข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับที่มีการตอบรับอย่างล้นหลามนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเข้ามา อืมนะก็จะเข้ามาหยอกล้อกันนะครับนะก็โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นสีสันนะในเกมนี้ผมก็จะเชียร์ต่อไปนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะแล้วก็แฟนทีมอื่นๆนะหน้าพี่โดนี่ เอาจริงมากครับวันนี้นะน่าจะ จัดให้แจ่มๆนะ โอ้วันนี้เพจสูงเลยนะ วันนี้ไล่บีบแดนบนสูงเลยนะครับ
เจ้าถิ่นครับแม็กโทมิเนแล้วดูช่องนี้ให้มา
โอ้โหแม็กโทมิ โอ้ยช่องนี้
มาคัสแรชฟอร์ดได้เดียวกับมูเตอร์แล้วซัดลูกนี้
ช่องนี้แรดฟอร์ด โอ้
โอ้โหไม่ได้ครับโอกาสลูกแรกของแมนยู
โห มาถึง
อืมแล้วจังหวะต่อเนื่องมาเนี่ย้
โอ ย
มี
อ๋อแต่ก็ล้ำหน้าไปแล้วด้วยนะครับจังหวะนี้ โอ้โหแต่ว่ามันยิงแบบน่าผิดหวังมากเลยอะครับจังหวะนี้นะ จากสิบนาทีแรกนี่ดูเป็นเกมที่เหมือนพยายามเปิดหน้าเข้าใส่กันเลยนะครับทั้งสองทีมนะ โอ้โหสสปาคอตตาแล้วโอ้โห tap in โอ้ภาพแบบตัดตัดมาเล่นเร็วจังหวะเร็วนี่ครับ อีกแล้วโอ้โหนิ่มๆเลย โอ้โห แล้วก็นัดนี้จะ แพ้หรือชนะไม่รู้แต่อย่างน้อยๆคือไม่ clean sheet อีกแล้วครับ คือโดนง่ายเกินนะ โรนัลโด เปิดโอ้ยผ่านเฟส โอ้โห ทำไมพอมาแบบว่าทีมเราเล่นเกมรับปุ๊บมันดูน่ากลัวดูเสียวๆนะ โอ้โห คือไม่รู้จะทำหน้าไงเลยนะครับทำหน้าไม่ถูก ทำหน้าไม่ถูกจริงโอ้ สองลูกโอ้มันมันง่ายอ่ะทำไมมันแบบรู้สึกมันแบบโอ้โหมันง่ายมาก เป๋เลยพอสองศูนย์ปุ๊บเป๋เลยทีนี้ โอ้ยโอ้โห โอ้โหแรดฟอร์ดไปช้า โอ้โห โอ้โห สไลด์ลูกนี้ยอมเลย โอ้โหเฟส เฟส เฟสโอ้ โอ้ โอ้ยิงหลุดไป โอ้โหบอลยาวลูกนี้ พลาดหน่อยแรดฟอร์ด โอ้โห จังหวะสุดท้ายอีนากูก็ยังยิ้มได้ มาถึงก็ใส่ก่อนเลยครับ ตามอยู่สองลูกนะต้องรีบเอาคืนเนี่ยคือแบบผมก็ไม่รู้จะทำหน้ายังไงเลยนะแบบว่าอืมคาวานี่ขยับแล้ว โรนัลโดโอ้โหติดเซฟ โอ้ โอ้ ยิงไปไหนอะเลชชี่โอ้ โรนัลโดยิงติดมือ มุง แรดฟอร์ด โอ้โหยิง ตัวของหวังกู ยิงไปไหนตลอดเลยเนี่ยโอ้แรดฟอร์ด ไม่ตรงกรอบเลย โอ้โหดีดเลยแรดฟอร์ดขอเน้นๆหน่อยแรดฟอร์ดเน้นๆหน่อย แรดฟอร์ด มาแล้วมาแล้ว เน้นๆหน่อย โอ้โหฟันวิสก้าไปแล้วกระชากไปแล้ว มาแล้ว เปิดลูกนี้โอ้กินวูด โอ้ยโรนัลโดไม่ทันโอ้โห ไม่ทัน เอ้าเอ้าพลิก โอ้ย โอ้ยเดเกอาสอง โอ้เดเกอา โอ้แล้วมันพอมันบทจะมามันก็แบบโอ้โหโดนพลิกไปดื้อๆเลยลินเดเลิฟ โอ้โห โดนพลิกไปดื้อๆเลยแม่ง โอ้โห โอ้โหแต่ก็ลูก set piece นี่แหละ อือหือ จังหวะสองเอ้ย แม็กควายโอ้โหแม็กควาย อือหือ เขานี่ถึงแม็กควายโอ้โห เฮรี่แม็กควาย โอ้โห กูยังไม่รู้ตัวเลยว่าจะเข้า โอ้โห สองสองแล้ว โอ้โห คาวานี่อะมง เช็ดมาให้อะ เอาถึงด้วยบูโน่ได้ไหม ติด โรนัลโด โอ้วิโด สามสอง โอ้ เฮดังก็ไม่ได้กูดึกแล้ว โอ้โหแต่ว่าลูกนี้นะ โอ้โหอีมงพอดีเป๊ะ โอ้โหโดนตัด สวนมาแล้วสวนมาแล้ว โอ้ยโอ้โหผ่านหมด ผ่านหมดอีแม่งเอ้ย โอ้โหเข้าวันนี้ โอ้เข้าวันนี้ไล่แบบบี้เลย อือหือแถวสอง ไม่ได้ บังไว้บังไว้ โอ้โหแต่ว่า โอ้เป็นลูกนิ่งโอ้ นาทีสุดท้าย โอเค หมด จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะก็ comeback กลับมาได้ครับสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดถือว่าเป็นขวัญกำลังใจที่ดีนะครับที่สุดสัปดาห์นี้นะครับเราจะได้เปิดบ้านต้อนรับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับในศึกแดงเดือดนะครับยังไงก็ต้องเชียร์กันต่อไปครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเป็นศึกแดงเดือดนะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละ บาย